เรียบร้อย แล้วแล้ว พอดีแล้วปลากระพ้นเศร้าเนาะในเมื่อแหละ เบิ่ง นี่ ร้อยจ่ายเงินคนเด้อบัดนี้เพิ่น ถึกทั้งหมดอยู่แสนห้าสิบพันกีบ นะตอนนี้เอามาใส่น้ำมันแล้วเบอร์สิลองขี่ไปจอบอาอาก้อยเนาะเบิ่ง เขากินหนาวบ่ ตื่นนอนหรอบ่ ฮะ สิรอดบ่กู อืม มา จะเป็นอีช่าง
ใส่ตู้เย็นยังบูด
แกทำไมบูด
อืมบ่ได้กิน้ซ้ำ
โอ บริกินซ้ำ น้องอลิต้าอุตส่าห์ว่าลุกมานั่งมาสิกินคักๆเนี่ย ไปไปหากินอย่างอื่นซะ นี่มา ไป วานกันในเบอร์ฮะเขาว่าอยากเห็นวานล้นแล้วบ่เห็นวาน
ไปเหรอมันโป้หวาน
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจังซี่ฮะ
อักอักอักก้อยลบที่เบิดแหละซุ่มไหนมีแต่เมื่อเมื่อคอมเมนต์จองง่ายหลายขนาด จักว่าครับซีนี่ครับ
อัตตปืออย่าเอ่ยบนอายอยู่ อยากได้สู้แบบเจ้าไปเคียงกาย หากแท้อยากเข้าไปมันไม้ขายคำแลกไกลไปสู่ขอเจ้าแต่งงาน
อ่านะตอนนี้ก็มาเอารถแล้วเนาะ ว่า สร้างเพิ่นว่าแล้วแล้วเนาะโอ้ฝนก็ตกเบิดมือเลยบ่หยุดบ่หย่อนพี่น้องเอ้ย ให้เบิ่งเนาะฝนตกเพราะมันแห้งฝนเอ้ย ตกบ่หยุดบ่เซาเลย อืม ตกเบิดมือเลยมื้อนี้แต่เช้าฮอดค่ำเลย โอ้ นกแอร์แล้วก็ยังบินเลยเนาะฝนตกมันยังสู้กับน้ำกับฝนเลยมันเก่งกว่ายานี่แห้งอะไรพี่น้องนี่เลยห่วยลงมาเลย รถก็แล้วเนาะประกอบเขาแล้ว หาฝนเศร้าเลยสติดเมื่อไหร่ เรียบร้อย แล้วแล้ว พอดีแล้วปลากระพ้นเศร้าเนาะในเมื่อแหละ เบิ่ง นี่ ร้อยจ่ายเงินคนเด้อบัดนี้เพิ่น ถึกทั้งหมดอยู่แสนห้าสิบพันกีบเนาะ เกือบสามร้อยแหละ คนก็ยังตก แต่ก็ห่วยแน่แหละพอไปได้เนาะ อ่าตอนนี้เอามาใส่น้ำมันแล้วเบอร์สิลองขี่ไปจอบอาอาก้อยเนาะมึง จะได้เว้นออกไปใส่มาใส่เนาะ เพราะว่าอยู่นี่ใกล้ๆกับอาก้อยอยู่ เอาไปเบิ่งก่อน ฝนก็ตกบ่หยุดบ่หย่อน ฝนเอ้ยหยุดแน่ทอน ฝนตกบ่หยุดบ่เซาเลยพี่น้องเอ้ย นี่เนาะก้อยหอดสิหอดห้องก้อยแล้วไปจอบเบิ่งนะเป็นจังได ข้าวกินน้ำหรือบ่ ตื่นนอนหรือบ่ เนาะเข้ามานี่เนาะเดี๋ยวก็ฮอดแล้ว ฝนตกก็สินอนคักแล้ว น้ำมันถือกล่อง <laughs> น้ำถือกล่องมั่วเนาะ เออเออเออ ขอไปจอมาก้อยกันเนาะด้นเราเห็นหน้ากัน มาสองสามมือไปจัก อ่า สิรอดบ่กู อืม มา โอ้โอ้โอ้ คุ้มเว้ย เออ อ่ะก้อย ตื่นแล้วบ่ มาหอดจะเด้อลุยฝนมาจะเด้อนี่ สนามแดงนะ เออ พอแล้ว มาปวนมาเล่นก่อน จะนอนยังไงแม่เมื่อคืนนี้เป็นวันเกิดอะนะ ลูกสาวบิ๊กใหญ่เนาะ เป็นจังได
มาแจ้ง ทำมาแจ้ง
มันฝืดตื้อๆแท้
มาแจ้งคืนนี้ฮะ
เออ เออ สิเมื่อป้าได้นี่ได้
มือได้มือ
มื้อนี่แหละ มีเวียกมาด่วนมื้ออื่นเอ้า เป็นจังได
มาแจ้ง
เจ๊
สบายดี
น้องอลิตาเด้
ไอตานอน
นอนเนาะกินแล้วบ่เขา
มา ยัง
เอ้าคือบ่หากินข้าว
ให้มาส่งจ้ะ
ขี่รถจักร
แม่น
เออรถจักรรถพี่น้องเอาว่านนี่มาเพ่เพ่ก็เลยแปลงอีก
รถไฟ
แปลงหาก็แล้ว
รถไฟ
รถแม่นั่นเด้แม่ของ หยังน้ำทิพย์
รถอยู่สวน
เออรถพี่น้องมันที่สวน
ไปวันเกิดนิตาเมื่อคืนนี้จนค่ำทุกคน
โอ้ บักบิ๊กกันบ่ยังบ่บ่ถามมาบ่
อืม
บ่ถามเนาะ อย่าแหละเขาบ่ถาม
โอ้ย ไม่ตื่น
ยังบ่มีพี่ตื่นเนาะ
เอาอยู่ดิ
โยกับนอนติ ใช่
เราก็เบิ้ง
ห้องมันบ่นี่
ลองก็
มาจู่โจมเลยวันนี้ สิเมื่อป้าแหละจู่โจมก่อน
มื่นจะเมื่อดิ
เออ แต่จ้อนได้อยู่อยู่นั่นน่ะ
อยู่หม้อ
ห้องหมอเออ ฮัลโหลฮัลโหล มากวนได้สิเมื่อป้าเด้อเออ โอ้ใหญ่ห้องบ่สลองบ่
สลองอีหยัง
จักแล้ว
<laughs> น่าจะใช่
เอ อ
สบายดีเด้อสบายดีเอฟซีบ่ตุ้ย
สิเมื่อป้าได้มืออื่นได้เออ
ฮะสิเมื่อแหละ
หน่อยเมื่อแล้ว
โอ้สาวเมื่อยัง
เอาเวลาเลย ฮะ
ฮะ
แกงลงมาอยู่ใช่ซั่นล่ะ
ยังทำไมในตู้เย็นเนี่ย
ป้าห้ำมาจากมือออกมาให้แต่เครื่องตัวโอ้เบิ่ง
นะนุ่งสูงโยน
เออใครอยู่ซะนึกว่ากำลังแกล้วภารกิจ อยู่ผู้เดียววะ
เดี๋ยว
โอ้ยนึกว่ากำลัง
บ่ได้ อันนั้นว่าสิเมื่อไปเรียก
คิดว่า ฝนตกในบรรยากาศโอ้พุ่นเนาะเครื่องเพิ่นเนาะ
หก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 
จัดจัดจัดสตูติพอได้เฮ็ดมาน่ะขึ้นมาพอได้อัดอยู่นี่
นะ
อืม นี่เนาะเพิ่นสิย้ายมานี่เพิ่นย้ายมาอยู่นำกันแล้วไปขากันเนาะ สตูเพิ่นก็กาเกียมแล้ว
ฝนก็ตกเลยบ่ได้เมื่อไปกรีดยางซ้ำ
อืม อืมพอดีแล้ว มีโอกาสขึ้นมาเฮ็ดเพลงอัดเพลง
โอเค
ป้าเนาะคือ อ๋อเพิ่นไปใครอยากจัดอะไรจัดวันเกิดมาพี่เด้อมี มีเรียบร้อยแล้ว
หกเป็นหกถุงก็ได้ หาเสือนุ่งก่อนเด้
นุ่งๆนะมันนุ่งนะ
จะมากับไผ
ผู้เดียวข่อย ข่อยเอารถมาแป้งแป้งแล้วข่อยก็ใส่น้ำมันก็เลยขี่มาเลยมันไกลๆ อืม ขี่มาจอบเบิ้ง เลยไปเอาบริเวณแต่จอนจอนยงมอ เออ ฮะ โอ้คักคักคักมาอยู่ด้วยกันเลยเด้ ไก่กันแล้วบัดนี้สบายแล้วมีหยังก็ เคาะประตูกันแล้วเนาะ เรียบร้อยบ่ต้องไปหาเออขี่หากันใกล้
โอ้สีเขียวสีเขียว แด้ข่อย กำลังสี กำลังสีย่างมาเคาะประตูให้เพิ่นว่ากินข้าวเด้อ
เออ
ข้าวหนึ่งอลิตาไปเคาะก่อนแหละ
โอ้ขอคือว่ามาเด้อกินแกงหน่อไม้เหรอสิ
ฝนตกกูเครื่อง
เออ
เจ้าสิไปเลยเด้
เอาก็มาชิมแกงหน่อไม้ก่อนก็ว่าเนาะ
แกง
คำคำซีดีน้องน้อยมาไข่ต่อเนาะเพิ่นว่า
แกงมาใหม่กินไฟหมู
เหมือนแจ้งบ่น้องน้อยคืนนี้
พากันมาพร้อมกันเลยสี่โมงบ่เจ้าคือบ่ได้ไป
สี่โมงประมาณ
เอาเพิงอาบน้ำที่เอาเพิงนี่ฮะ เอาเพิงเอ้ยอาบน้ำบ่เอาเพิงหรือขี้ <laughs> สิเมื่อป้าแล้วก็เลยมาจอบเบิ่ง จะเป็นอีช่าง
ใส่ตู้เย็นยังบูด
แกทำไมบูด
อืมบ่ได้กิน้ซ้ำ
โอ ยบ่ได้กินซ้ำ น้องอลิต้าอุตส่าห์ว่าลุกมานั่งมาสิกินคักๆแน่
กินซ้ำ
มื้อหน้า
ไปไปหากินอย่างอื่นซะ
ยังแกงใหม่ซะ
เนาะ
เอ้ยมันจะได้คืนนี้
เป็นยังไง
นักเติบบ่
เมาหนึ่ง
มัน โอ้วันเกิดน้องนิตาเนาะ ลูกเสียบิ๊ก
ไปไหมไอ้เพิ่ง
<laughs> เอา นี่แหละมาจอบเพิ่นเนาะเพราะว่าบ่เห็นกันหลายมื้อเติบแหละสามสี่มื้อแล้วบ่เห็นสามมื้อซะสองมื้อสามมื้อ เป็นฮอดก็เลยมาจอบมื้ออื่นก็สิได้เมื่อป้าเพิ่นแหละ ทิศหน้าทิศฮื้อเพิ่นแล้วสิมาใหม่ โอ้ยบ่าวโยเฮ็ดเสียหายเบิดจ้ะ ไว้ตู้เย็นข้างแน่เพราะว่า
เราจะเย็นยังบูดจะได้เด้
หน่อไม้บูดโอ้บ่เหลืองบ่เหลือง
ไม่ได้กินซ้ำไอ้เพิ่ง คนซาแกงเต็มหม้อ
เออ
บูด
อ้าว บ่ได้กินแกงกันทำไมเลย
เจ้าละทากินอยู่
คอยกระทาคือกัน
เออ
จะได้ออกไปผู้
เออ
ว่าพวกโยกโอ้มันกินแล้วแสดงว่า
นั่งมาท่านได้กิน เจ้าเออลิตาไปเคาะประตูหัน
เออเฮ็ด
นั่งมาท่านได้ตักเลย
เออ
นั่งมาท่านได้ซุก
แน่
พอดีเจ้าก็ออกไปก่อน
เอ๊ะ แกงหน่อไม้บูด
บอกว่าอัน
เออ
ไปซื้ออันแกงหน่อไม้ก็เด้อ
อุตส่าห์แกงเผื่อจนเต็มหม้อ
เออ
เพิ่นว่า
เออ
ไปซื้อผัดโอ้ยนุ่งส่งก่อนนะ
แม่ฝนใหม่ละ
ก็แกงจนเต็มหม้อพุ่นใดแนวว่าเพิ่นสิกินน้ำ
ฝนก็
มาพอบ่ทันสุกจะเถื่อเต้ไปละมาซ้ำสิต้มน้ำไม้จืด
เออ อืมยุ่งยุ่งสิเขาเลย
นุ่งตัวใหญ่นึง
มันจะเป็นติดจะได้ติดบ่เกะบ่เขากันเนาะดอกอะ บ่เทิงบ่โอ้
บ่ตีมันเป็นสีเต้
เออยุ่งที่เขา
เดี๋ยวนุ่งตัวใหญ่
ยุ่งที่เขา
พอดีอ่าข้อยกำลังเอาอันนั้นกำลังเอาเฮ็ดเอาหยังลงพอดีกำลังมาเบิ้งสิย่างไปเคาะประตูไอ้เผิง
เออ
นี่เคยไม่ตามมาเคาะก็ก็ก็ สิไปแล้วอ้า
อ่า
อุตส่าห์แกงจนเต็มหม้อ
เจ้าข้าว่า ห้าศาสตร์เจ้าห้าศาสตร์เนี่ย
ต้องไปหาทานก็บ่ทันได้แกงซ้ำ
เออ
กำลังต้มน้ำมันตอนน่ะ
ก็เลยว่าอะไรผมโยมมันคือกินเลยแหละ
โอ้ใครสิไปกิน
ออกไปซะ พาก็จนแปดเก้าโมงจะออกไป
อันแหละเก้าโมงแล้วมันบ่ทันสุก
แกงหน่อไม้ตั้งแต่หกโมงแรง
เออ
เก้าโมง
ฮะหกโมงแลง
อืม
หกโมงก็จักหน่อไม้ต้ม
คืนนี้เห็นไหน
อืม
อืม
โอ้มันก็บูดแล้วถ้ามาจากเมียนต้มกันปานนะ
เอาเขาแกงแต่เมื่อคืนนี่แต่เขาก็ตักใส่ตู้เย็นไว้ให้เพิ่น
โอ้
ถ้าพวกโยจนเมื่อยจนเก้าโมงจะบอกออกแล้วนะ โอ้ยไปไปไปว่ะ
เออ
ไม่ได้กินไม่ได้กิน
สุดท้ายก็ล้างถ้วยคือเก่า
มื้อหน้าแกงไหม
เออ
กินยังว่ามื้อแรงวะ
ไป จะเลยทาคนมาคัก
เออ เพิ่นกระทาคอยคอยกระทาเพิ่นสุดท้ายเพิ่นไปป้าก่อน
เนาะ เออแล้วบ่ได้กินเนาะ
บ่ได้กินกินยังมาแรกไอ้ตุ้ยสิเมื่อแล้วนี่อยากกินซอยจุ
เออ เออ
เรามาลินบ่ได้อีกเลย
ไปยังแม่นแล้วข้าวอ้ายเพิ่น
ตายเนาะ
เอื้อยเพิ่นเมื่อนอนพักผ่อนเพิ่นขึ้น เพิ่นนอนเผาเพิ่นขึ้นนี่
เอา เอาสิไปเอาไปกินห้องหมอก่อน
มื้ออื่นจะสิตอน ประมาณเก้าโมงสิบโมงเมื่อ
โอ้เชิญเรามาเข้าห้องใหม่เลยแม่
เขามาแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วเขาถ่ายเรียบร้อยมีแต่ ให้มาโยอันแล้ว
นี่
เอาไม้มาที่มีแต่อันนั้นบ่มีไม้ซะนี่
เป่าดูแคนหายตัว
เอามา
โอ้
เป่าเป็นบ่
ใส่ใหม่
นี่
บ่มีใหม่
ซื้อมัน ซื้อที่
ซื้อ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  เบิ่งราคาตัวใดมันโอเคสำเฮานี่ก็ออกมาจัดเลย
หมื่นหนึ่ง ซื้อตัวซ้ำหมื่นพอแล้ว
อืม
แล้วก็
อ่าเป็นสตูใหม่เนาะพอได้เฮ็ดเพลงนี่เฮามาพอได้อัดเพลงอัดหยัง
ตอนนี้
โอ้ โอ้เฮ็ด แอวฮักซะดอ
ซักผมไว้กับฝนตกเลยซ้ำบ่แห้งบ่เลย
จะเป่าเป็นบ่
บ่ แล้วแหละ
เขาเป่าเลยเดี๋ยวว่ะ
จักกระเป๋าจะได้
บ่เข้าใจคือกัน
มันมีจังหวะมันแบบ กินอะไรคีย์บอร์ดกันนะคีย์
อันนี้ยุ่งโตกง่ายเลย
มีคีย์มัน เฮ็ด
แมนมันมีมันมีโน้ตแต่ละโน้ต
เออมีโน้ตแต่ละโน้ตมันนะ
โอ้ยุ่งเลย
เอาไปตีกันละขมวน
มันเป่าแค่แบบแป๊ะแป๊ะแป๊ะนะมันเห็ดอะไรวะ มันเห็ดอะไรตัว
จักแหละถามผมก็ยอมกันแล้ว
มันมีโน้ตนะเด้
มีโน้ตมันมีคีย์มันแบบเกี่ยวกับคีย์บอร์ดกับกีตาร์บ่
ขนาดคนเบิ่ง
ให้เจ้าของสตูตีเป่า
บ่เป็นนะ
แน่เอาเบิ่ง
คอยคุ้มแอบอยู่นี่ยังบ่เป็นจักเทื่อนี่
เออ บอกว่า
บ่บ่ทันเป็นบ่ทันเป็น
มันต้องเอาครบเครื่องแล้ว
มันยากกว่ากีตาร์อีก
โอ้
กีตาร์ อัน
คักได้นี่คันว่าเฮา
น่าจะเป็นน้ำเฮาบ่ทันเข้าใจมันแน่มันก็เลยยาก
เฮาเออคันเฮาเฮ็ดคักล็อกดีๆซับดีๆส่ำนี้นะ ส่ำนี้นี่ก็ได้แล้วนี่
บ่เห็นหลอกก็ได้นะอัดข่าวแจ
ผู้ แฟนซับเสียง
เออแสนซับเสียงใส่พุ่น นี่เนาะแผ่น
บนลายกระทงก็บ่ทันติด
แผ่นซับเสียงเพิ่นเก็บมาทันได้ติด มีแต่ว่าพุ่นแหละที่นาที่ฮือมาคือสิเฮ็ดแล้วสตูใหม่
เจ้าสิมาบ่
มา มาสิมาอัดเพลงนั่นคืนเด้ฮักเก่าแท้นอนี่ ยังบ่ได้อัดซ้ำ
บ่อัด สั่งไหม
เออ
เอาตัวพันเดียวพอละ
เออซ้ำเฮาเริ่มต้นนี่แหละ
สิติดนี่กับนี่ ติดไปแต่ส่ำนี้แหละ
อ่ะสิออกซอย สิออก สิออกซอยดอกไม่ เอาสำหรับราคาสำผู้ดีโอเคโอเคนะ
ยากนะไทย
มาเฮาก็
เอ็ม วี หันกล่องก็มี
เออ เออ
กันสั่นก็มี
เออ
มีเบิดแหละ
โดนก็มีอ่าน้ำอาย
โดนในตุ้ยก็มี
เออ
โอ้บินบ่ได้ช่วงนี้ฝนตก
ครบสุด
บ่ลีไม่จะไปไสอยู่
เออ
มันไปแล้ว
ออกอากาศบ่ได้วะ
อืม
ไปซะ
อยากบอกนะ
มันออกอากาศบ่ได้อ๋อ
ตัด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 ก่อนนี่
เออ ก็ก็ยาแล้วเฮาบ่ได้ออกสื่อไป ไปใส่กะยาติ เออ คือเว้ย
คันเป่าเป็นคือสิค่ะแต่เป่าบ่เป็น
ม่วน
เนาะ
ม่วนแล้ว
สิเป็นหมอแคนบ่
ก็คุ้มแอบจนเป็นเดือนเลยหลายเดือนเลยยังบ่เข้าใจ ยังสับสนยังงงอยู่
เขาจับในใดเนาะ
มันแบบมันมีคือเฮาจับ อ่ามันสิมีแต่ละหู้แต่ละหู้นี่หู้แต่ละหู้นี่มันสิเป็นของโน้ตแต่ละโน้ต เฮาต้องฮู้ว่าหู้นี่โน้ตนี่หู้นี่โน้ตนี่จังซั่นจังซี่โอ้
เขียนเอาแหละ
คักแล้ว
แล้วมันก็ มือเฮานี่เวลาเฮาเป่าเฮาก็ซับเลย
มือก็ต้องไว
อืม
แล้วก็ ดูดเข้าก็เป่าออก
เออ ตัวดูดแล้วสิบ่ไหว
ดูดกระเป๋านี่คันเฮาบ่ทันชินนี่เมื่อยนะ
กินขี้ผึ้ง
ลม เป่าบ่ได้
หายใจ
เป่าบ่ได้
หายใจออกหายใจเข้า
อืม
อืมเป็นจังหวะมัน
ไปยัง ยังสับสนอยู่ตอนนี้
แล้วก็เปลี่ยนอย่างนี้เนาะเปลี่ยนไปตามหูตามคีย์เนาะ
แม่นมือเฮาก็ต้องไปเลยได้
แต่งก็ได้
ไปเลยอีกบัดนี้แต่ละ ข้างนี้กับข้างขวากับข้างซ้ายจับบ่ได้คือกันได
เออ
บ่ได้จับหู้เดียวกันไดแม่นคนละหู้
แม่นบ่ โอ้จะพอแล้วอาจำผู้เดียวกันเบิ่ง
คันแบบ คันจับหู้เดียวกันมันก็สิมีแบบ
เสียงบ่ม่วนเนาะ
มันสิมีอันนั้นเขาเอิ้นอิหยังวะแต่ โน้ตประสานมันคีย์ประสานมันหยังนะโอ้บ่เข้าใจ
ครับ อืม ตอนนี้เบิ่งคีย์บอร์ดอันนั้นเบิ่ง YouTube ขึ้นมันบ่ว่าที่สิบ่มีเขาสอน
มีเขาสอนอยู่ใน YouTube ขนาดเขาเบิ่งเขาสอนนี่ก็ยังบ่ทันเข้าใจ
เออ เออ โอ้ยของของอ่า ของพื้นบ้านพื้นเมืองของลาวเฮามันต้องยากแน่เลย ต้นตำรับของลาวได้แค้นเลย
ยากยาก
อืมมันต้องเป็นผู้มีที่ว่า
กินขี้สูบ
กีตาร์ว่ายากเลยเจอแค่นี้โอ้ยเอาเอาเอาแตกได้
เออ
กินขี้สูบ กินอันนั้นเด้
กินยัง
ที่เพิ่ง
กินขี้ผึ้งขี้สูบ
กี่เฟิง
สูด
กี่สูตร
บ่แม่นขี้ผึ้ง
อืม
อืม
อะไรเนาะจะหน่อยสิพากันเฮ็ดหยังก็จักเบิ่ง
อิหยังยุ่งขึ้นมาลายหัว
เฮ็ดกินตอนนี้เลยแหละสองโมง
เฮ็ดหยังล่ะฝนก็ตก
เฮ็ดเฮ็ดหยังกิน เออ
เอ้า
จักแซ่บักจอนคือบ่ชวนบักจอนมามันอยากมา
ไปบังเอิญว่ามาเอารถอยู่อยู่โพนบกนั่นเด้แล้วก็ขี่มาใส่น้ำมันอยู่หน้าวัดอันนะฮะ
เลยช่วยโอกาสมาลิน
เออเลยมาเลยมาจอดไปเจอเลยยานบ่ได้มาเด้
ฝนก็ตก
เออจะหน่อยว่าค่ำแล้วบ่มีไผอยู่น้ำอายแล้วบ่ได้มาอีก อันนะก็เลยมาแวะถามข่าวถามข่าว
เอาคลิปตัวนั้นลงซะ
เลย
คลิปตัวที่เฮาอะ
เพลงที่มันบ่มีลิขสิทธิ์ติ มีลิขสิทธิ์บ่เพลงนี่
สิพาลูก โอ
บ่มีดอก้ที่
ดีดีใครแล้วก็จับกีตาร์ฮ้องเพลงได้โลดนะเข้าคำ
เจอ
บ่มีลิขสิทธิ์ตีเพลง้
ซีโอ แน่นอนละ
อันนี้ซื่อ
ใครเนี่ยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เก้าสิบแปดแล้วยังอีกสองเปอร์เซ็นต์จะเต็มกราฟ
โอ้คักแล้ว
ตอนนี้ยังต้องยังพันได้เก้าสิบห้านะอีกห้าเปอร์เซ็นต์ยังเต็มกราฟ
ยังห้าเปอร์เซ็นต์เนาะเต็มกราฟโอ้จักโมงอะไรเหรอคืนนี้เบิ่งเยอะจะได้เมื่อคืนนี้น้อยหนึ่ง
เบิ่งว่า
เป็นประมาณสามนาทีก็เลยรับ
เอฟซีตีนี่
อืม เอฟ ซี แล้วเว้ย เอฟ ซี แบบคำซีแล้วเว้ย
มาก็จะสี่โมงกินเบียร์สองกระป๋อง
อืม
กินซอยจุก็เจอแม่พญา
เออ แล้ว โย่ที่บอกไปนำเขา
ห่างทางเตโซ
ไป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 
เออโซฟานาหาครั้งวะ เอาเห็นแล้วเอาเล่นเล่นเล่น
คอยสิห้อง
เอาเพลงไอ้ตุ้ยนี่
คอยสิห้องแบบบ่ม่วนได้ตุ้ยแล้วคอยสิห้องแบบเพี้ยน
โอ้ โอ้ย
มันจังบ่ติดลิขสิทธิ์เด้
จริงๆของเปลี่ยนอยู่แล้วฮะ ฮะเฮ็ด ก็สิบ่ติดดอกเขาว่า
เพลงหยัง
มันจับจะบ่ได้ลิขสิทธิ์
ติดได้เป็นใน
เออ
ยูทูบ
เออ อ่ะคนน้องหัวมวนมาแวะกันหน่อยนึงพอมีแห้ง
อาบน้ำใจ
เห็นหน้าเห็นตากันพอได้ปลาได้โซ่หน่อยนึง
แต่ ท้องนา
ห้องเพี้ยนแล้วบ่
<laughs> โอ้เปลี่ยนนะ
สิพาเจ้าไปคาเฟ่ ถ่ายรูปสวยๆลงเฟซดอกเด ให้คนบ่เท่บ่คือผู้บ่าวในเมือง ตอนแรงหาเลาะ
สบายดีเด้ อทุกคน
เอา
ใส่เบ็ดอยากสิเฮ็ดให้เจ้าอายคน
เอาเฮ็ดคันลิขสิทธิ์มากก็ตัดออกตัวนี้
บ่มี
บ่มีบ่
นั่นบ่สน
ติดได้คันกายคันกายหกสิบบี
บ่มีดอก
เออ
คน
มันจับเหนือเนาะ
เด้นี่มันดีดมันกระถึกแล้วนี่พี่
วาสนา
คันกายหกสิบบีติดมันตัดเนื้อเพลง
คือสิบ่ได้กอดว่า
มันหน้าที่ป้ายเลยเนี่ย
แต่ก็ห้องลง
มีแค่
ก็ห้องลงในช่องมันยังติด
ใจ จากไผทางใด สิเอา
อาริตาอันว่าอยากกิน แซลมอนเด้ไว้โอกาสหน้าซะมัดอายมาให้มันมีแบบปลด
รอบหน้ารอบหน้า
เออรอบหน้านะปลด ปลดความเหงาความโศกความเศร้าความเหงาของความบาดเจ็บของอ้ายออกไปก่อนซะโอกาสหน้ามาม่วนจะกิน
ความบาดเจ็บเจ้าแม่นยัง
บาดเจ็บข่อยคือเผา
เผา
บ่
เหงานอน เหงานอนอันนั้นมีแนวเจ๊ะแจ๊ะจะไข่นะอันนี้นั่งฟังคนจบคนคนเจ็บจมโอะข้าง
เออก็นอนอยู่หั่นแหละ
ข้างโอกข้างโอย
เฝ้ากันนั่นแหละ
เออไป
ไป
มันแต่โอกาสหน้าพุ่นแหละโอกาสหน้า
เอ้าไอ้เผิง
ยังอีก
ดีๆมาจะกินใหม่
พี่อยู่นำข่อยเลย
เอียงเลย
ใส่คนละเบื่อ
ต่างฮะไปเขาสีถาแห้งละ สุดนี้ได้มาได้ด้นนี่ <laughs> บ่เฟิง สุดนี้ได้มาได้ด้นนี่ มาแต่ละเทื่อง่ายสามมื้อ
เด้อไปเด้อ
สามมื้อสองคืนเมื่อ
กินหมูกระโตะกระตะ
ไปไปไปโย่บ่ไปบ่ เอามานั่งกันตี
ไปไป
ไปไปไป
ออกมาออกมา
ไปบ่หลอก
เดินมา
<laughs> มาลองรถอีกเอาไป เอาสิขี่รถจักรไปเลยนะเพราะว่าเขาจะนั่งกินน้ำจักหน่อยแล้วเขาก็สิออกไปโรงหมออย่าเหนื่อยปัญหาเนาะไป อย่าเหนื่อยท้าอย่าเหนื่อยท้าให้ครับพี่ก็เปิดมันก็ขี่รถไป วิทย์บ่เนาะ จะมาเสียวซะเด้ โอ้บาดเสียวขนาด คำเสียด Let's go let's go ตอนนี้ตักแจก่อนเนาะ พากันมากินสินดาดก่อนกลับ
อ่ามันได้ถูก
มือมือจะกลับป้าพุ่นแหละ นี่แหละมาตะเวียดมากินนาจังทื่อๆจังมาใหม่หากันใหม่
ไปนี่เอา
ตอนนี้กำลังพากันเลือกเนาะ
เอาใคร
กินดาด เออเอาเฮ็ดเฮ็ด จวดจวด ตีกันเด้ออย่าตีกันเด้ออย่าตีกันเด้อ
บ่ตีกันแล้ว
อย่าตีกันเด้อ
มีค่าหลายอย่าง
การยังแน่
จักโลนี่ขึ้นน้อยเดียวแต่
โลสอง
มันจะเอาไหม นั่ง ไข่เนี่ย ไข่ไข่
จะบอก
ตีไข่มากับบ่รู้
ไข่สี่หน่วย โอ้ยตัดผมกันเลย
กินกินดาดฝนตกก็ หักแล้ว
เฮ้ยสิกินอาบน้ำก่อนอยู่สิดากินแล้วจะอาบ บ่ได้อาบตอนตั้งแต่สั่งใด กูก็
วานกันในเบ้อฮะเขาว่าอยากเห็นวานล้นแล้วบ่เห็นวาน
ไปเอามันโป้หวาน
อิ่มแล้ว อิ่มแล้วจังซี่ฮะ
อักอักอักก้อยลบที่หมดแหละซุ่มน่ะมีแต่มันมาคอมเมนต์จองง่ายหลายขนาด
มีแต่
จักเว้าหันเว้านี่
ข่อยบ่มีดอกข่อย บ่เคยมี
เว้ายังเว้าว่าอลิต้าก็เขียนให้บ่สุกก็มี
เอาบ่อ่านบ่บ่บ่ตอบกันแล้วก็แล้วอยู่ซื่อๆปะแล้ว
เออ
บ่ต้องเว้าอิหยังขึ้นมา
มีบางคนมาตอบแทนได้ว่าอ่าเป็นอะไร หึงเขาใช่ไหมชอบผัวเขาใช่ไหมเพิ่นว่า นี่ว่ามาตอบ
เอาปานนั้น
เออ กับซีนี่ครับ
เป็นยังกินข้าวแซ่บนอนรับเลย
บ่ค่อยถือกันอยู่
เออฮันแล้วเขาว่า เขาแบบว่าจะมาปั่นจะให้แยกกันหนาพวกนะฮะ
ก็ได้มีแต่น้ำอิ่มแหละ
เออ แต่อาเห็นข้อความแต่ละอันมันก็คือแบบบ่คักนะก็เลยบางอันก็ตอบบางอันก็บ่ตอบ
บล็อกเอา ทางที่ดีคือบล็อกค่ะ
เออ
อาจจะดีว่า
ว่าบางคนมาว่าทำไมลบคอมเมนต์คอมเมนต์น่ะรับความจริงไม่ได้หรอหรือว่าอยากให้ย้องหรือว่าอยากให้ย้องยอเท่านั้นเป็นว่าเด้
อยากให้ยองยอ
เอ๊ะ
อยากให้ยองยอ
เออ
ไอ้ตัวเรากันตลกเนาะ
ตลกอีกเหรอ
อยากให้ยองยอ
อยากให้ย้องยอ คนไหน
ยอ
ย้องยอ
แต่เราเอาอ่านมาเป็นประเด็นเดี๋ยวนี้มันสิ้นแล้ว
เออ
เศร้า
สิ้นละ
เศร้าเหตุผิดแล้วนะอยากเขารำคาญ
อืม โอ้คนเว้ย
คนกระตกดีขนาดเนาะ
อืม เบิดมือเลยมือนี่
อ่านยังอันนี้ว่าไหม
หานยังกับสี
วรรณพร
หานยัง
จินดาด
ด่านยังแหละซื้อมีซื้อบ่
จากวรรณพร
วรรณพร
พนพร
เออ
อืม
ของไอ้ป้องก็คักบ่
คักอยู่แต่ว่าโซนนี้คนบ่เข้าหลาย เขาไปกินบุฟเฟ่ต์หลายอัตตปื้อเขามักบุฟเฟ่ต์
แม่นฮะ
เออ อาหารเราเขาบ่เข้าละ มีหน่อย
ดานโลนะ
บ่ บ่เห็นบ่เข้า
หานเราดานโล
ดาบถ้ามันเป็นสุดดิ
แม่เนี่ยตัวนี้มันจอยแล้วนี่
จอยบ่เอาละแม่เอาละแม่เจ้า
โอ้ให้เจ้าหานะคอยกินอยู่
อ๋อ ทะเลมันได้นะทะเล มันปวด พอหามันกินของทะเลเด้พวกเกาพวกปลาดง
แม่นบ่
เออมันพิษ ทะเลกับดองแนวดองไงยังเอาได้
ไก่กินได้บ่ไก่
หืม
ไก่ก็ไม่ได้
ไก่ก็บ่ได้เป็ดก็บ่ได้
จะเป็นเหรอ ย้อนยังไม่เป็น
ย่างบ่ได้มันปวด
ย้อนอายุขึ้นบ่
เป็นน้ำหนาเขาว่ามันมีกรด
เป็นพญาเล่าอะไร
อืม มันมีกรดในในในเลือด มันพายเปลี่ยน มันต้องห้องจะได้กินแนวไรออก
ฮะ
กินหนำไม่ลายอะไรออก
ตอกนะ
อืม
นี่ตอกแต่นี่
ไปอิ่มน้ำสำราญแล้ววันนี้เมื่อเนาะ ไป แข่ง แข่งคนดินเฮา เอาน้ำพ้นมาเลยก่อน
ตายลูกใกล้ดี
เอ้า อะไรฮะจอดจอดคบใกล้ไปจอดรถ ไปแข่งพ้นไปกัน
ไปไปกันไหน
เออไปยังมาแล้วก็รถก็อยู่ไกลๆเอาแล่นเออเอาเจอกันใหม่เด้อ เจอกันใหม่เจอกันใหม่
โอเค
อยู่ดีไม่แห้งเออ
รถเจ้าเลย
เด้รถคอย
บายบาย
โอเคเจอกัน
โอเค
เออ
มือจะไปได้เมื่อดอก
เมื่อ <laughs> ตอนนี้ห้าสิกากินสินดาแล้วเนาะก็สิได้กลับเนาะ เมื่อเผาอายอีก ไปมื้อที่มื้ออื่นในเมื่อ มื้ออื่นในเมื่อลำบากเลยเนาะ พระเอื่อยของเขา ให้เจอกันคลิปหน้าเด้อคนเอาขีด แข่งพ้นเมื่อคือเก่าเนาะ โอเค เด้อเด้อ อุ้ย